ตอนนี้เราอยู่ที่งานต้นกล้าเกษตรแฟร์นะคะ เขาเพิ่งเปิดเมื่อวาน มีงานวันที่ 5 ถึง 15 มกรานะคะ
เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้าง งานเขามีประมาณ 2 อาทิตย์ 10 วันนะครับ มีต้นไม้ผลิตภัณฑ์ เกี่ยวกับสวน ชอบ อุปกรณ์ตกแต่งสวนนะครับชอบต้นไม้ แคนตาลูป ที่มีเยอะ
เมลอน
เมลอน
อันนี้เนื้อสีเขียว อันนั้นเนื้อสีส้ม
เดี๋ยวเราจะพาไปชมข้างในกันครับ งานต้นกล้าเกษตร ครั้งที่ 6